จริงๆผมไม่อยากเล่าเรื่องนี้เลยนะครับท่านผู้ชม คือมันแบบมันเศร้ามันสลดใจอะนะครับ มันมีผู้ชายคนหนึ่งอะนอนอยู่โรงพยาบาลเนาะ แล้วทีเนี้ยเขาก็จะใกล้จะใกล้สิ้นลมแล้วอะเขาจะไปแล้วอะแล้วทีเนี้ยญาติญาติเขาก็ลงมติกันเนาะ ลงมติกันว่า คงไม่ละมันคงไม่ไหวแล้วแหละ ก็เลย อ่านิมนต์พระมาที่ที่โรงพยาบาลครับโรงและทีเนี้ย พอนิมนต์พระมาพระก็มายืนใกล้ๆคนป่วยเนาะมามายืนใกล้ผู้ชายคนเนี้ย แล้วทีเนี้ย เออเขาก็สะกิดพระ เขาก็จะเขามีแรงอยู่นิดนึงอ่ะเพื่อจะแบบว่าจะเขียนข้อความเขาสะกิดพระว่าเขาก็ทำมืออย่างนี้เนาะแล้วทีเนี้ยพระก็ล้วงไปในย่ามก็เอาปากกามาให้ เขามีแรงที่เหลืออยู่ เขาก็เขียนข้อความไว้ แต่ไม่ให้แล้วก็ยื่นให้พระ แล้วพระทีนี้ก็เก็บไว้ในย่ามไม่บอกใครนะครับ ไม่บอกใคร ญาติพี่น้องเขาก็ร้องห่มร้องไห้ร้องห่มร้องไห้เสียใจมาก แล้วทีนี้ไปทำพิธี พอทำพิธีอะไรเสร็จเขาจะเออประกาศแล้วก็ เอ่อประกาศประวัติและอะไร แล้วทีนี้พระพระพระองค์เนี้ยเขาก็นึกได้ว่าอ่าชายคนนี้ชายที่เสียไปคนเนี้ยเขาอะได้เขียนข้อความอะไรไว้บางอย่างเนาะเขาก็เลย เอามาอ่าน เขาก็นึกว่าจะเป็นข้อความแบบว่าจะเป็นข้อความที่แบบว่าซึ้งแล้วมีความในใจอะไรเนาะเขาก็ ล้วงขึ้นมาแล้วเขาก็อ่าน ผู้ชายคนนั้นอ่ะ คนที่เสียชีวิตไปอ่ะ เขาก็ได้เขียนว่า พระอาจารย์ครับ เหยียบสายออกซิเจนผม <laughs> สรุปสรุปสรุป ตายเพราะพระเหยียบสายออกซิเจน <laughs> ขาดใจตาย โอ้ สลด